ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับผมวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ได้มาส่งรายชื่อพี่น้องประชาชนที่คัดค้านการยกเลิกโรงไฟฟ้าพลังก๊าซธรรมชาติ หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของกระทรวงพลังงานแล้วไปให้บริษัทเอกชนก่อสร้างที่จังหวัดราชบุรีและค่าไฟมีราคาแพง กราบเรียนนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกท่าน ตามที่ ข้าพเจ้านายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ได้เคยส่งหนังสือคัดค้านกรณีดังกล่าวต่อท่านนายกรัฐมนตรีจึงมากราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกท่าน ว่า กรณีที่กระทรวงพลังงานจะเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติการยกเลิกการสร้างโรงไฟฟ้าพลังก๊าซธรรมชาติ หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ที่สุราษฎร์ธานีแล้วไปให้บริษัทเอกชนก่อสร้างที่จังหวัดราชบุรี แทนการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่ง เคยมีการอนุมัติมาแล้วตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อพอศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั้น ถ้ากระทรวงพลังงาน มาเสนอขอยกเลิกกรณีดังกล่าวขอให้ รัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรได้โปรดพิจารณาให้ดีเพราะถ้ามีมติอนุมัติตามที่กระทรวงพลังงานเสนอให้ยุบโรงไฟฟ้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ไปให้บริษัทเอกชนก่อสร้างที่จังหวัดราชบุรี ข้าพเจ้าในฐานะ ประชาชนผู้เสียภาษีจะขอใช้สิทธิ์ยื่นร้องเรียนต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และ ยื่นทันทีในวันรุ่งขึ้นที่ รัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรมีมติ โดยจะยื่นให้สอบเฉพาะผู้ที่ลงมติเห็นชอบกับกระทรวงพลังงานเท่านั้นเนื่องจากเรื่องนี้อยู่ระหว่างการไต่สวนของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติทั้งสองกรณีคือกรณียุบเลิกโรงไฟฟ้าที่สุราษฎร์ธานีและกรณีค่ากระแสไฟฟ้ามีราคาแพงพร้อมกันนี้ข้าพเจ้าขอส่งหนังสือที่มีรายชื่อพี่น้องประชาชนร่วมกันลงชื่อจำนวน สองร้อยเจ็ด ท่านมาให้ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกท่านได้รับทราบว่าพี่น้องประชาชนไม่เห็นด้วยกับการยุบเลิกโรงไฟฟ้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีดังกล่าวและนำไปให้บริษัทเอกชนก่อสร้างแทนกฟผ.ที่จังหวัดราชบุรีเพราะจะทำให้ค่าไฟมีราคาแพงขึ้นแพงขึ้นและแพงขึ้นในที่สุดขอกราบขอบพระคุณและนี่คือรายชื่อพี่น้องประชาชนที่ได้ร่วมกันเสียสละลงชื่อ คัดค้านถึงท่านนายกรัฐมนตรี และจะนำรายชื่อทั้งหมดนี้ไปส่งให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อที่จะให้เร่งรัดการสอบสวน กรณีค่ากระแสไฟฟ้ามีราคาแพง และกรณีการยกเลิกโรงไฟฟ้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันนี้ต่อไป และนี่คือหนังสือที่แสดงว่าปปช.กำลังสอบสวนในเรื่องนี้อยู่ในขณะนี้ขอกราบขอบพระคุณ